Yeah, yeah, let's go.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้อยู่ช่อง OAT YAMA BIKE R15 นะครับ ตอนนี้วันนี้เรามีนัดกับสายเหินนะครับเราจะมาดูว่าวันนี้สายเหินจะมาทำอะไรให้เรานะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
Gonna go far, man, listen to
ทางสายเหินนะครับเดินทางมาติดตั้งให้ที่ศาลายาเลยนะครับโหซึ้งน้ำใจมากเลยนะครับ ภาพที่จะให้ดูก็คือบรรยากาศในการติดตั้งของวันที่สามนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะตัดคลิปเสร็จวันไหนนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าว่างวันไหนด้วยอ่าผมก็เลยจะมาให้ดูพอสังเขปนะครับว่าบรรยากาศในการติดตั้งเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครต้องการดูวิธีการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับสามารถดูได้ที่ Channel สายเหินนะครับ ทางสายเหินเนี่ยได้ทำคลิปในการติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครคนไหนสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจสายเหินนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้นะครับ
นี่คือตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อ่าเซ็นเซอร์ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ส่วนตัวกล่องนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลย โอ้
ไปเฮีย
อืมก็ประมาณนี้ครับ
อืม สายสองเส้นนี้ ให้พี่ถอดไอ้ตรงนี้ออกเห็นไหมมันจะดึงออกได้
อ๋อ
คือคือฉุกเฉินนั่นแหละเวลาเราเสียบเข้าหากันแบบว่ารู้สึกว่ากล่องมีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยผมสตาร์ทรถเนาะ ได้ถ้าผมถอดออก ก็คือมันจะดับ แล้วถ้าเราเนี่ยถอดนี่ออกเสียบเข้าหากันรถก็จะสตาร์ทติดเหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่มีกล่อง
ครับ
แต่ถ้าดึงออกจากกัน อ่า เอาไว้เวลาส่งส่งซ่อมผมอ่าแบบเออมันมีปัญหาอย่างเงี้ยส่งหาหาผมเลยแค่นั้นครับ
ครับ
อันนี้ก็เสียบไว้เหมือนเดิม อย่าให้มันไปโดนโครงรถ
อ๋อ
ครับผมแค่นั้น
I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard,
ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการติดตั้ง ควิกชิพเตอร์ นะครับ ขอให้ทีมงานทางสายเหินนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first.